สวัสดีค่ะ วันนี้ครูติ๊กก็จะมาแชร์เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก แล้วก็ภาษาอังกฤษสำหรับนักบัญชีที่อยากทำงานกับต่างชาตินะคะจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกค่ะเมื่อคลาสที่แล้วนะคะ เราเรียนกันไปเรื่องของของต้องห้ามในการนำเข้าส่งออกใช่ไหมคะทบทวนนิดหนึ่งนะคะของต้องห้ามในการนำเข้าส่งออกของต้องห้ามเขาออกเสียงว่า prohibited goods goods ก็คือสิ่งของนะสินค้า prohibited goods ก็คือสินค้าที่แบบต้องห้ามนำเข้าส่งออกนั่นเอง prohibited goods สำหรับวันนี้นะคะอ่าเราก็จะมาเรียนเรื่องของของที่จำกัดถามว่าจำกัดในการนำเข้าส่งออก ก็คือนำเข้าได้ส่งออกได้แต่ต้องขออนุญาตกับรัฐบาลหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะเห็นไหมคะอของต้องจำกัดเนี่ยนะคะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า restricted goods restricted goods เห็นไหมคะ restricted นะ goods ก็คือ G O O D S restricted goods นั่นเองนะคะเขาบอกว่า restricted goods เนี่ยมันคือเขาบอกว่า are goods of which import and export are restricted by law ก็คือเป็นของที่แบบถูกจำกัดการนำเข้าส่งออกโดยข้อกฎหมายนะคะ by law นั่นเองโดยข้อกฎหมายนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราจะนำเข้าส่งออกใช่ไหมคะเราจะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องนั่นเอง เขาบอกว่า and therefore require a permit from government agency เขาบอกว่า from related government agency ถ้าจะนำเข้าจะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องที่ดูแลนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเขาบอกว่า restricted goods มันก็คือ are goods from which import and export are restricted by law and therefore require a permit from from related government agencies จะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าซึ่งการที่จะได้รับอนุญาตนำเข้าส่งออกก็จะต้องได้รับอนุญาตนะอย่างเป็นทางการนะได้อนุญาตจากขนบธรรมเนียมประเพณีหรือแนวปฏิบัตินะของกรมศุลกากรนั่นเอง ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า The permit must be presented during custom formalities. Custom formalities ก็คือเป็นแนวปฏิบัติของทาง custom หรือว่ากรมศุลกากรนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Examples of restricted goods are as follows ก็คือตัวอย่างนะสินค้าที่ถูกจำกัดการนำเข้าส่งออกก็มีดังต่อไปนี้ Example of restricted goods are as follows นะคะ are as follows ก็คือดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือ Buddha image Buddha Buddha ก็คือเกี่ยวกับพระพุทธรูปนะ Buddha image image ถ้าพูด image แล้วเราเข้าใจเลยใช่ไหมเออ image ไม่ได้ออกเสียงว่า image ออกเสียงว่า image image Buddha image ก็คือรูปภาพของพระพุทธรูปนั่นเองนะคะใช่ไหมคะพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Buddha image แล้วก็ต่อไปก็คือ artifact artifact หรือว่า object object จริงๆคำว่า object บางทีเราอาจจะคุ้นเคยว่า object คือแบบวิเป้าหมาย หรือวิชาอะไรอย่างนี้นะคะหรือวัตถุประสงค์ จริงๆแล้วคำว่า object มันแปลได้หลายแบบนะถ้า object เป็น verb ก็จะแปลว่าเหมือนการคัดค้าน แต่ถ้า object ที่เป็น noun อย่างในกรณีนี้นะ object ที่เป็น noun ก็จะแปลว่าสิ่งของนั่นเองนะที่จับต้องได้อะไรแบบนี้นะคะ ก็บอกว่าที่ที่จำกัดก็คือ artifacts objects นะคะก็คือสิ่งของที่แบบเกี่ยวกับโบราณ โบราณคดีโบราณวัตถุอะไรแบบนี้นะคะ อะไรแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ antique นะ antique ก็คือเหมือนกับเป็น อันที่เขาเรียกว่าโบราณวัตถุเออโบราณวัตถุนะคะ ต่อไปค่ะของต้องจำกัดนะคะกลุ่มที่ สอง กลุ่มที่สองนะคะก็คือพวกอาวุธปืนต่างๆ แล้วก็พวกแบบวัตถุระเบิดที่เกี่ยวกับระเบิดอะไรแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะเขาบอกว่า guns guns ก็คือปืนนะคะปืนประเภทต่างๆ guns นะก็คือถูกต้องจำกัดนะคะ guns แล้วก็ลูกปืน ลูกปืนก็คือ bullet ไม่ใช่ bullet นะคะออกเสียงว่า bullet bullet นะ guns bullets นะคะแล้วก็พวกวัตถุระเบิดก็คือ explosive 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 นะคะก็คือวัตถุระเบิด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปืนนะคะ the relevant to guns นะคะสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปืนอะไรแบบนี้จะต้องขออนุญาตนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนะคะกลุ่มที่สามนะคะของต้องจำกัดที่ สาม ในการนำเข้าส่งออกนะคะก็คือ plant and their part นะ plant and their part plant คุ้นไหมคะ plant อ่าเราจะคุ้นคำว่า plant plant planet อะไรแบบนี้ใช่ไหม planet โลก plant ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นเป็นพืชเป็นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นพฤกษาเป็นพืช plant แต่ว่าเราออกเสียงเป็น plant นะคะออกเสียงในแบบของ British ก็คือ plant นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบอเมริกันก็จะเป็น plant เป็นสระแอนะคะ plant and part นะคะ plant plant P L A N T นะ ถ้าเติมแบบ S เข้าไปก็คือเหมือนกับมันมีหลายหลากหลายหลากหลายหลายแบบนะคะ plant plant and their part นะคะ ก็คือพวกพืชต่างๆ แล้วก็แล้วก็ก็คือส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบภาษาภาษาไทยเขาเรียกว่าพืชและส่วนต่างๆของพืชเออและส่วนประกอบประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มที่กลุ่มที่ สี่ นะคะเขาบอกว่า living animals and carcass นะคะ living animal and carcass carcass คืออะไรนะคะ เราไปดูกันนะคะ carcass นะคะเขาเอ่อ carcass ก็คือพวกซากศพซากสัตว์นะคะโดยเฉพาะที่แบบที่ฆ่าเพื่อนำมาเป็นอาหารร่างกายคนอะไรแบบนี้นะคะโครงสร้างโดยเฉพาะอาคารที่ถูกทำลายนะคะเออมันมีความหมายหลากหลายนะคะสิ่งที่สูญเสียเอกลักษณ์ของมันไปก็ได้นะคะในที่นี้นะคะในที่นี้ก็คือแปลว่าแปลว่าพวกแบบสิ่งมีชีวิตแล้วก็ซากสัตว์นะ carcass นะคะ live animals and carcass ก็คือสัตว์ที่มีชีวิตแล้วก็ซากสัตว์พวกนี้นะคะ แล้วก็กลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มที่ ห้า นะคะ กลุ่มที่ ห้า ก็คือ food food อาหาร medicine ยานะคะ แล้วก็ cosmetic นะ cosmetic แล้วก็ food and supplement นะคะภาษาไทยก็คือพวกอาหาร พวกยา พวกเครื่องสำอาง แล้วก็อาหารเสริมนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ กลุ่มต่อไปก็คือ กลุ่มต่อไปก็คือ <coughs> พวกเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะคะ vehicle vehicle นะคะ จริงๆแล้วเขาออกเสียงว่า vehicle vehicle นะ vehicle นะคะไม่ใช่ vehicle vehicle นะมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงฟังฝรั่งไม่เข้าใจ หรือฝรั่งฟังเราไม่เข้าใจ เราพูดว่า vehicle แต่จริงๆแล้วเขาออกเสียงว่า vehicle vehicle อ่า vehicle vehicle ไม่ใช่ vehicle vehicle นะคะ vehicle นั่นเองนะคะ ก็คือ uh, vehicle parts ก็คือพวกอะไรนะอะไรพวกยานพาหนะนะยานยนต์อะไรพวกนี้นะคะ กลุ่มต่อไปนะคะที่ได้รับการจำกัดในการนำเข้าส่งออกก็คือ cigarette นะบุหรี่พวกบุหรี่นะคะเป็นบุหรี่ cigarette อะไรแบบนี้นะคะ cigarette ออกเสียงว่า cigarette cigarette นะคะแล้วก็ tobacco ก็คือยาสูบ tobacco นะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือ the alcoholic beverage beverage ออกเสียงว่า beverage beverage alcoholic beverage beverage ไม่ใช่ beverage นะคะไม่ใช่ beverage คือ beverage beverage alcoholic beverage นี่ cigarette tobacco and alcoholic beverage นั่นเองนะคะ พวกยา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 สูบแล้วก็บุหรี่ซิการ์เรตนะคะแล้วก็พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มสุดท้ายที่ได้รับการจำกัดในการนำเข้าก็คือ communications radio devices communication radio devices ก็คือภาษาไทยนะคะก็คือเครื่องมือสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารวิทยุสื่อสารนั่นเองนะคะ uh, communication radio devices and telecommunications equipment uh, telecommunications equipment ก็คืออุปกรณ์โทรคมนาคมนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของที่ถูกจำกัดการนำเข้าส่งออกนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือพวกรูปพระพุทธรูป พวกวัตถุมงคล วัตถุโบราณพวกศิลปะวัตถุอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือ Buddha image นะไม่ใช่ image นะคะ Buddha image and นะคะ and uh, artifact object นะคะ แล้วก็ antique นั่นเองนะคะ พวกเกี่ยวกับพวกโบราณวัตถุต่างๆ แล้วก็อันที่สองก็คือ guns guns ปืน bullet นะคะ ไม่ใช่ bullet นะคะ ออกเสียงว่า bullet bullet แล้วก็ explosive explosive ก็คือเกี่ยวกับวัตถุระเบิด แล้วก็ the the relevance to guns ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปืนนั่นเองนะคะ ต่อไปก็คือ plants and parts นะคะ plants and their parts ก็คือพืชแล้วก็ส่วนประกอบของพืชก็จะต้องถูกจำกัดการนำเข้าส่งออกนั่นเอง แล้วก็ living animals and carcass ก็คือสัตว์นะคะที่มีชีวิตแล้วก็ซากสัตว์นั่นเองนะคะ living animals and carcass ต่อไปก็คือ food medicine แล้วก็ cosmetic นะคะ food อาหาร medicine ยา แล้วก็ cosmetic เครื่องสำอาง แล้วก็ food supplement นั่นเองนะคะ food supplement ก็คือพวกอาหารเสริมนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือ vehicle ใช่ไหม vehicle ออกเสียงยังไงคะจำได้ไหมเราจำได้ไหม vehicle vehicle ออกเสียงว่า vehicle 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 นะคะ vehicle parts ก็คืออะไหล่ของพวกยานยนต์ในพวกนี้นะคะ แล้วก็ cigarette ใช่ไหม cigarette ก็คือบุหรี่ cigarette cigarette แล้วก็ tobacco ก็คือยาสูบ แล้วก็ alcoholic beverage นะ beverage ไม่ใช่คือ beverage beverage นะคะ alcoholic beverage ก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเอง แล้วก็กลุ่มสุดท้ายก็คือพวกวิทยุสื่อสารนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์โทรคมนาคมนะคะวิทยุสื่อสารก็คือ communications radio devices แล้วก็อุปกรณ์โทรคมนาคมก็คือ the telecommunications equipment telecommunications equipment นั่นเองนะคะอืมอันนี้ก็คือของต้องจำกัดในการนำเข้าส่งออก ไม่ใช่ว่านำเข้าส่งออกไม่ได้นะคะนำเข้าส่งออกได้นะคะ แต่ต้องได้รับต้องเขาบอก require a permit from uh, the the related government agency จะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐบาลที่เกี่ยวข้องก่อนนั่นเองนะคะ Alright, if you like it, don't forget to give me a thumbs up and share my clips and follow my page. ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมให้ thumbs up ก็คือให้ให้ถูกใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ follow page ไว้นะคะครูติ๊กมีอะไรดีๆ แบบนี้ ฟรีๆ แบบนี้ก็จะมาแชร์ทุกคนค่ะ Thank you so much for watching my clip. See you next time. Bye bye.